อู้ยยกบังฝุ่นขึ้นแล้วครับ แก้ว
ขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเลยเอาตัวเมียมา
ลูกคุณแม่อะไรวะ อ้าวตายแล้วตัวเมียไม่เอามา
เอามา
ตัวผู้อย่างเดียว
อยู่ข้างใน
ไหน
อยู่กับเสียอันเลย
อ๋อ
เอายกขึ้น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  เดี๋ยวดึงไปหาโดหน่อยดึงไปหาโดหน่อย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว พี่จะเอาดูฟิตเกิน
สวยไหม
ยกขึ้นเลย
แค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอก เลี้ยวทีเดียวเข้าซอยฟึบเอ้ย
มัน
กินยาจ้ะ
ขากระจกยาวอีกนะว่าฝุ่นใหญ่ไม่เท่าไหร่อ่ะ หมวกกับขากระจก เสาไฟฟ้านี่ต้องระวังดีๆนะครับ เข้าซอย
แคบๆนะผมคิดหนักเลยแล้ว
ไม่เข้าเลย
ราฟแบบเปรียบ ของนอกก็ไม่เหลือ
นี่ อู้
เออเดิมพนมนำ
โหลเลยอ่ะ
เคย ของนอกเคยเดิมพนมเดิม
เต็มถนน
ตัวนี้ล่ะ
เคยมีโก้ตัวเดิมพนมเดิมพนมมือบะไอ้ครับ
เข้าไปตรงนี้
ที่เคยแต่ก็ดำดง
ตัวนี้
อ๋อสมมติตัวเดิมพนมนอนขึ้นเป็นพนม
เข้าไปตรงนี้ ฮะ
มันจะหลักเมตรไว้
โอ้ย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 ถูก
ยื่นออกมาเท่าไหร่
เอาไปเข้าไปเอา
ตัวนี้ไม่ตรง เอาไหม
ชมนะครับว่า ยื่นออกมากี่เซน
อยากได้เป็นเมีย เอาไหมดูยังตรงเลย
40
เกิน
โอ้42อ่ะนาย
เอียงหัวน็อตออกข้างนอกหน่อย
ธรรมดาที่ไหน
แก้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
บางคนทมๆเลย
เอาเอียงหัวน็อตออกข้างนอกหน่อย เอียงหัวน็อตออกนอกหน่อย
คันเก่าผมเท่าไหร่วะ
ลงมานิดนึงลงมานิดนึง
คันเก่าผม39อันนี้42 39ยังเอาอะไรเอาไม่อยู่อ่ะ
เดี๋ยวอย่าโยกเอาดันมา ดันพอ พอดูพุ่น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 ออกช่างเอาช่างเอียงหัวเข้าในเอียงนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละขึ้นมา
เอาละครับเริ่มละเริ่ม
ขึ้น เอียงหัวเข้าใน
หล่อแล้วเหลือแต่ขากระจกกับหมวกนะครับ
ไม่ใช่ต้องเอียงหัวเข้าใน เนี่ยต้องเข้านี้ปุ๊บแล้วเอียงหัวมาเนี่ยพอยัดดันได้ปุ๊บเอียงหัวมานี่
หล่อไหมครับท่านผู้ชม
เข้าไหมอ่ะ
นี่มันเข้าแล้ว
ผมว่าพอดีเลยนะใหญ่ขนาดนี้พอดีแล้ว
มันเอียง
ขับลำบากหน่อยแต่ก็ทำใจครับ
ต้องเอียงไป
รถแต่ง ทางฝุ่นใหญ่ไม่ใช่ปัญหา มันอยู่ที่คนขับครับ
คือรถอะไรสักข้างอ่ะ
4-5 โลครับ
เข้าไหม
ดันมาอีก
ไหนดู
เดี๋ยว
ดูก่อน
ขากระจกน่าจะถึงเมื่อรืน วันนี้วันที่8 9 10 วันที่10น่าจะถึงอยู่นะขากระจก
นี่คือเข้าแล้ว ดึงออกข้างนอกลงมาดู
ขากระจก
บ้องตัวเมียนายเจ็ด
โอ้ รุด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 
บ้อง
ก็เหลือขากระจก
เดี๋ยวคุณจับเอออยู่เนาะ
หมวก กระเช้า หมวกนี่ส่งมาแล้วน่าจะถึง
เอ้าเลิกอยู่หัว
ไม่พรุ่งนี้ก็
ไปข้างนอกอ่ะ
อีกไม่กี่วันครับ
เอียง
แล้วก็กระเช้าเดี๋ยวไปเอาที่ลำไม้มาดีกับรถเทรลเลอร์เสียอันแต่ภายในนี่ไม่แน่ครับภายใน <laughs> เสร็จไม่ทันหรอก ดูไปแล้ว
จะหลุดแล้ว จะหลุดแล้ว เอียงออกข้างนอกแล้วนะ
ภายใน น่าจะเสร็จไม่ทันนะครับ เพราะว่า ช่างเพิ่งเริ่มทำพรุ่งนี้
นั่นแหละ นั่นแหละตรงแล้ว เออจะไปตีบางคุณ
เพราะว่างานช่างเยอะครับ
เริ่มโผล่แล้ว
งานเยอะ
จะโผล่แล้วจะโผล่แล้ว ตรงนั้นได้เลยมั้ง
ยื่นออกจากตัวรถจริงๆ
ไม่คัน มันจะโผล่แล้ว
ตา
จับไปก่อน
พี่โดเมื่อกี้มังฝุ่นหน้าห่างออกจากรถเท่าไหร่นะพี่
42
42ฮะ ถ้าได้เกียร์
42.3
42.3
พอดีแล้ว
ให้มันสมกับตัวรถ
บางฝุ่นทมทม สะใจเลยครับบางฝุ่น
ยกบอลคุณขึ้นหน่อยบอล ยก จับยัง
จับแล้ว ยิงเลย
แบดเบิร์ดแบดเบิร์ด
แบตหมดบ่
สีฟ้าล่ะ
ไฟฟ้าอยู่ไหนวะ
อยู่แต่ก่อนเนาะ
นี่บล็อกเราอยู่ไหนบล็อกไฟฟ้าอยู่ไหน ตายหาแล้ว
ดับบาติลุ
เอายิงมา
เอายกขึ้นจับรถยัง
เอา
จับ เอายัง
แล้วยุบแล้ว
ธรรมดาสุดที่ไหน เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่น โดนชาวบ้านด่า
ซื้อดาวใส่เองป่ะหรือใส่ดาวนี่
นะ นะ
จะซื้อดาวใส่เองหรือจะซื้อหรือจะเอาดาวที่นี่
ต้องอะไรตกมันไม่ลงหน้ารถไฟเลย
ไม่ค่อยมีดาวเท่าไหร่
มัน เยี่ยว
นี่ไงดาวดิพี่
ก็เลยจะซื้อดาวใส่เองจะใส่ดาวที่นี่
จะซื้อใส่ทำไมนี่ครับ
เอาดันลงก่อน
ตัวนี้นะ
เนี่ย
เดี๋ยวเอาติ๊กเกอร์จากทีมงานศรีสะเกษมา
ไหน
ตรงเนี้ย
ใส่เพื่ออะไร
โอ้โห
ดันนี่มือกู
ออกงานบุญรอเลยครับทรงนี้
เอา
นะ
ได้ยัง ได้ยัง
ทีเดียว วันเรา
ดู
ยัน ฝั่ง ซ้ายมือคนขับที่ยิงหมดแล้วเนาะ
เดี๋ยวจับเดี๋ยวหมุนกันด้วย
ฮะ
ฝั่งซ้ายมือคนขับพี่ยิงหมดแล้วเนาะ
ยัง
ยัง
แล้วเราจะเจาะไอ้อันนี้ใส่เลย
เดี๋ยวพี่เจาะเองมันเสียทรง เอาแต่ สว่านมาให้
ทำให้ดูหน่อย
มันก็เท่ากันนั่นแหละ
ไม่อยากดูไง
นี่อันนี้
ไอ้ข้าง
42.5
เดี๋ยว
อย่างนี้ก็จุดห้า
16
จุดหก
ไอ้ตัวนี้ล่ะเนี่ย
อู้ อันนี้ใหญ่กว่าอีก
เนี่ยมืออ่ะไหนตัวเนี้ย
ไม่ตรงต้องเจาะ คือวันนี้หน่อยเลย
ไหน
โลโก้ อย่างเพลงอ่ะเนี่ย
เดี๋ยว ใส่ไฟ
นะ
นี่เหรอ
เอา
เมียนนะ
ดันเข้ามาหน่อยมันเอียง
ของเจ็ตนะครับอันนี้
ให้มันสว่าง
เหลืออีกอะไรยุ่นแต่จะไม่เอามา
สว่านมาดิ
ต้องรอภายในเสร็จมีแต่อะไรภายใน
ไอ้สว่าน
สว่าง นี่บอก
ไอ้ใหญ่นี่บ่
สว่านใหญ่
เออมา
มันฟิตเหล็กอะ เจาะฟิตโคตร
พี่โรจับแบบให้มองเห็นมันอันนี้ให้ดูหน่อย ให้ทรง
อันนั้นไม่เป็น
นั่นแหละนั่นแหละ
มันต้องเอาออกนี่เลย
เอียงหัวแล้วไปทางที่เดียวหน่อย
จัด โอเคครับ
เดี๋ยวควันเหรอ
ต้องเจาะ เหล็กมันฟิตเกิน เจาะให้ทะลุเหล็ก
ของใหม่นะ ไม่ดราม่านะครับแต่ว่าฝุ่นใหญ่
เอาไป
มูลลำปางล้างอยู่ข้างร้อย
ไอ้ บาวที่ตัว
โดมิเนเตอร์ 100% นะครับขนาด
ที่จะ กินเลย
ใช้อะไหล่โดมิเนเตอร์ทั้งหมด
ตัว
ไม่ว่าจะเป็นกันชนไฟหน้าขาจับ
มันเล็กใจมันเป็นการข้างหน้าใหญ่เลย
กระจังหน้าทุกอย่างครับ
วัดไป 2 เมตรแต่เท่ากันเหรอ
ใจ
ไอ้ตัวไหน
อ้าว
เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน
วัดดูสุดหน้าสุดหลัง น่าจะใหญ่ตกข้างละเซนแค่นั้นแหละ
เข้าไปเลย
อย่างนี้
ไม่ต้องตัดหรอกพี่เท่านี้แหละ
เขา
เข้าดีวะ
ให้นนท์ไปตัดเอาเอง
ฮะไม่ตัด
ไม่ใช่ก่อนจับก่อน
ซอยแคบผมจอดเลย
ถ้าเราเจาะใส่รถอีกคน
รถไม่มีงวดเหรอยังไงก็ได้เนาะ
สบาย
ใส่รถก็เป็นขับเนี่ย
ต้องรถมีงวดว่ะ
<laughs> รถไม่งวดถอดออกให้หมดอ่ะ ขายส่งงวด
เจาะเข้าข้างในเป็นบ่
ครับเนี่ยคือเป็นเนี่ย1 เซน
เดี๋ยวซื้อป้ายแดงมาใส่
ฮะ
แต่ว่าคุณว่า
จับได้แล้ว
ตัวไอตัวไอตัวนี้ล่ะ
ถ้าถึงกันนี่ไม่รู้ครับแต่มาดู
ตัวนี้ล่ะถึงเซนกันบ่
ไม่ถึง1 เซนประมาณ
ครึ่งมิล
ใกล้กันเลย
ใช่
ครึ่งเซน
หล่อเลย
ตรงข้างมันจะเป็นไง
ส่งมา
เดี๋ยว
ดูรถด้วยคุณ
ทนรอหากระจกไม่ไหวแล้วอยากใส่แล้วครับ หมวกน่าจะมาก่อนนะ หมวกกับกระเช้าน่าจะมาก่อน
เราไปที่ไหนวะ
ขากระจกมาหลังสุด
เอาเข้านี่
เอาละเอาละเอาละ
เอาแล้วครับ
ต้องออกประตูพี่
นะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เอา นี่ ไปเข้าไปเลยตัวละ
ผมคิดว่าจะหยิบตะขอมาใส่ให้ผม
โน้โน้
เออไอ้ที่ไอ้ตัวคออ่ะ ใช่นี่ ไอ้ตัวอยู่ไหนวะ ดูอยู่ไหน เข้ายัง
อันนี้ที่
ตัวยัง
พี่โดหน้ามันเท่าไหร่จากวัดจากพื้น
ตัวยัง
ไม่ขาตั้งแต่บางฝุ่น
ตัวยัง
หน้าบางฝุ่น
ตรงนี้ไหม
เท่าไหร่
ไหน
ทรงวัยรุ่น
เท่าไหร่ เม็ดเท่าไหร่พี่ เม็ด
เม็ดยี่หรือเม็ดสี่
หน้าสามหลังสอง
เม็ด
เม็ดสี่เลย
ตัวนี้ล่ะ
น่าจะเม็ด40
เยอะๆเลยเม็ดสี่
เม็ดยี่
เม็ดยี่เหรอ
เม็ดยี่
เม็ดยี่เหรอ
อันนี้1 เซนยังก็เนี่ย
ไหน
1 เซน
ตัวไหน
ตัวที่สอง
ตัวที่สอง
ตัวที่ถัดจากมุมมานี่นะ
ช่างโดบรรลัยทุกงาน
ไหนวะ
ยาดู
ตัวนี้อยู่ไหนวะ
ส่งมาแล้วครับ
นี่นะ
เข้าอยู่ออกนอกเราอยู่ข้างใน1 เซน
ฮีโน่โดมิเนเตอร์
เนี่ยน็อตอยู่ไหน น็อตมา
นี่อยู่ตรงตูดครับ
ไป เป็นยังไงไปนอก ลองตอบไปแล้วก็ ไม่ใส่ท่อกันไหนครับ
โอ้
ยัง อันนี้ใส่ท่อแล้วก็จะเป็นท่อเดิมยังไม่ใช่ท่อแต่งใช่ไหมพี่
เดี๋ยวนี้
เขาไม่ใช้
ผมใส่ท่อประปา PVC
นี่เห็นไหม ใส่แน่มือรู้ว่า
แก้ว รู้น่ะท่อข้างหลังตินอ่ะ
รถไหนสว่างมานี่หน่อย
เอาเข้าไหมนี่เดี๋ยว
ดึงเข้าหรือดึงออกก็สว่างมานี่ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวผมเจาะไว้ก่อน
เอา เนี่ย
นะครับมันก็จะยุ่งยากไง
ไหนไหน
ใส่บังฝุ่น
ตรงนี้ใช่ไหม
รับเลย
ดอทมาให้หน่อย ยกขึ้นมา อ๋อพี่เอานี่เอาคนนั้นเอา
เดี๋ยวให้เขาแบบนี้ก่อนตัวที่สอง
เนี่ย
เข้ามาเข้าตรง
นั่นแหละ
ตัวอย่าง
ตรง
โอ้หลุดแล้วเดี๋ยวสักครู่
เดี๋ยว
ตัวอย่าง
สักครู่
เอายัง
เอานั่นเลยมัน
ลงเหรอ
เออ
นี่
เปล่า
เคยเหลือ
อ่ะตัวนี้มา
เดี๋ยว
อ่ะแค่นั้นตัวสุดท้าย
ไหน
นี่ตัวนอกสุด
อยู่ไหนวะเข้ายังนี่
ยังเดี๋ยว
เดี๋ยวพอ ยกขึ้น
อ่ะ พอแล้ว เข้าแล้ว
เขาไม่โผล่อ่ะ
โอ้ เปล่า อ่ะ
ยกขึ้นยกไปเดี๋ยว
อ่ะ
งู
เดี๋ยว
นี่12นู่นตรงขาข้างเลยจะ12
เอาจับไว้เอายิง
ยิง ยิง
พอดีเลยครับ
เอา
แก้ว โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับทรงก็จะประมาณนี้นะ
เดี๋ยวเอายิงเดี๋ยว
บังฝุ่นโตจัด
ยิง